สวัสดีค่ะ EP 3 นะคะ หลังจากที่ถ่ายคลิป EP 1 ภายนอกภายในให้เบิ่งแล้วค่ะ อันนี้ก็ EP 2 ก็ดาดฟ้า EP 3 ก็จะถ่ายรอบบ้านให้เบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเบิ่งพ่อใหญ่เตี้ยกำลังหดปุ๋ย ปุ๋ยน้ำกล้วยไม้นะ แม่นบ่พ่อใหญ่เตี้ย
แม่น
สมพอมันออกดอกดีนะ เจ้าดูแลดีปานนี้ พ่อใหญ่เตี้ยกำลังรักมากกล้วยไม้ ตื่นเช้ามาก็เบิ่งแยงอยู่แต่กล้วยไม้นี่ล่ะ นี่เด้อค่ะ ใต้ดาดฟ้าก็สิยาวมาฮอดที่หลังบ้าน ก็สิจอดรถประมาณ 2 ถึง 3 คัน รถทำงานกับรถเก๋งนะคะ เถิบดาดฟ้า เถิบอันมาข้างบ้าน ไปหลังบ้าน ก็สิทาสีเรียบร้อยแล้วค่ะ สีส้มสีดำ นี่ก็สิเห็นเด็กๆ กำลังกินข้าวไปโรงเรียน นี่ อันนี้คือเถิบกว้างมากนะคะ กว้าง ออกจากตัวบ้านก็ประมาณ 6 เมตรกว่าหรือ 7 เมตรนี่แหละ แต่ความยาวนี่ก็ประมาณ โอ้ 20 กว่าเมตรหรือ 20 กว่าเกือบ 30 นะคะ ยาวจากใต้เล้ามาพี้ นี่เด็กๆ กำลังกินข้าว หนูกินข้าวกับอะไรกันเด็กๆ ลูกชิ้นทอด อันนี้ก็จะครัวหลังบ้านเด้อค่ะ ครัวหลังบ้าน แล้วก็จะมีเตาไฟด้วยสองเตาเนี่ย ปกไว้ยันฝนสาด แล้วก็จะเป็นเตาแก๊สสองหัวด้วย อันนี้ครัวหลังบ้านก็จะมีตู้กับข้าวด้วยค่ะ อันนี้คือตู้กับข้าว ซิงค์ล้างจานหลังบ้านแล้วก็มีนะคะ อันนี้คือเตียง เตียงไว้นั่งเล่นนั่งกินข้าวกินน้ำเด้อค่ะ อันนั้นอีกหน่วยหนึ่ง น้องมะปรางกำลังกินข้าวจะไปโรงเรียน นี่ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนอกบ้าน อีกห้องหนึ่ง ย่างมาฮอดพี้ก็สิเป็นใต้เล้าแล้วค่ะ ก็จะมีอู่ผูก มีราวตากผ้า มีอู่ผูกสองอู่ไว้เด็กๆ นอนเล่นพักผ่อน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นั่นล่ะ ออกมาข้างกำแพงก็สิเทพื้นฮอดพี้แล้วค่ะ ก็จะมีก๊อกน้ำซักล้างอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างกำแพงหลังห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำ นี่คือข้างบ้าน ไปหลังบ้าน ยาวกว้าง ก็ประมาณนี้ละค่ะ หลังบ้าน เถิบหลังบ้าน ครัวนอกบ้าน พื้นที่ใช้สอยนอกบ้านนะคะ จะมีซิงค์ล้างจานอีกซิงค์หนึ่ง เฉพาะหลังบ้านนะคะ จะมีหม่องจอดรถจอดลาเนี่ย ประตูเข้าในบ้าน ประตูหลังนะคะ อันนี้ก็จะมีพื้นที่ไว้ปลูกผัก ปลูกสวนครัวกินอีกนะคะ ยังเหลืออีกค่ะ พุ้น กำแพงฮอดพุ้น นี่หม่องนี้ก็สิเหลือประมาณ 7-8 เมตรแล้วค่ะ ความกว้าง แต่ว่าความยาวยาวขนาดแล้วค่ะ ที่มันสิมายาวอยู่ข้างหลัง แล้วก็กว้างอยู่ข้างหลังค่ะ นี่มีต้นมะพร้าว ต้นผักติ้ว ต้นกล้วย ต้นมะนาว ต้นขนุน แล้วก็ต้นบักม่วงค่ะ ตะไคร้ ผักอีตู่ เอาไว้เฮ็ดสวนครัวกินนะคะ ล้อมไว้ ก็มีไก่ นี่ค่ะ หลังบ้านเรายังมีพื้นที่ใช้สอยอีก อร่อยไหมลูก รีบกินจะได้ไปโรงเรียน พี่ปอยไปแล้ว อันนี้ก็หลังห้องน้ำแล้วค่ะเนี่ย ห้องน้ำมันก็จะมีสอง ภายในก็มีสองโซนนะคะ โซนเปียกกับโซนแห้ง ห้องน้ำมันมีสองห้องนะคะ ภายในหนึ่งห้อง กับภายนอกหนึ่งห้องค่ะ อันนี้ก็ข้างกำแพงฝั่งห้องนอนนะคะ ก็จะกว้างประมาณเมตร 50 นี่พ่อใหญ่เตี้ยออกแบบให้มันลงตัวนะคะ กับพื้นที่ใช้สอย แล้วกำลังให้ปุ๋ยน้ำ อันนี้ไทรเกาหลีเด้อค่ะ เราปลูกไทรเกาหลีไม่ต้องตีระแนง เราจะปลูกไทรเกาหลีให้เป็นกำแพงขึ้นไป เพราะมันจะได้เขียวแล้วมีออกซิเจน เพราะอยู่ฝั่งห้องนอน นี่เปิดหน้าต่างมาก็จะ อากาศก็จะสดชื่น เนี่ย ฝั่งห้องนอนนะคะ ก็ปลูกไทรเกาหลีนะคะ หลังจากปลูกไทรเกาหลีประมาณ 30 เซนก็จะเหลือเมตร 20 ไว้เดินรอบบ้านได้ค่ะ ต้นบ่เท่ากันนะคะ เพราะว่ามันตาย ปลูกใหม่ปลูกเก่า <laughs> นี่จ้ะ ไทรเกาหลี ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ บ้านก็จะออกแบบกว้างยาว แต่ละห้องเนี่ย 3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50 แล้วก็ยาว ฝั่งนี้ประมาณ 10 เมตร 18 เมตรกว่านะคะ เพราะว่ามีห้องน้ำ นี่แหละค่ะ พื้นที่รอบบ้านก็ประมาณนี้แล้วค่ะ เนี่ย อันนี้หลังบ้าน หลังบ้านจะพื้นที่ใหญ่กว้างยาว 100 กว่าตารางเมตร พ่อใหญ่เตี้ยว่า ลาววัดอยู่แต่ลาวจำบ่ได้แล้ว ตอนเฮ็ด มันต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ตอนแรกลาวว่า 180 กว่า เอาไปเอามาทั้งห้องน้ำ ทั้งใต้เล้า ทั้ง พุ้นหม่องซักล้าง บ่แม่นสิเกือบ 200 ตารางเมตรติพ่อใหญ่เตี้ย
ไปโรงเรียนเนาะ มีเขา
ห้องน้ำนอกบ้านก็ประมาณนี้ละค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย